สวัสดีค่ะนะคะ พี่นิดนะคะ สวัสดีจ้า วันนี้นิดนะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าอย่างพี่น้อง ขอพร <laughs> ขอโทษที่ยังไม่ได้คิดคอนเทนต์ ขอพรองค์พ่อยังไง แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะ ที่สำคัญเลยเราไม่แนะนำให้คุณขอพรท่านเฉยๆไม่แนะนำที่ไประบายอะไรให้ท่านฟัง แล้วก็ขอพรท่านแล้วก็ไม่ไปแก้ไขปัญหาชีวิตตัวเองค่ะ พี่นี่เป็นคนหนึ่งที่ขอพรองค์พ่อไม่ว่าจะได้อะไรค่ะนะได้บางทีก็อาจจะเชื่อนะ ขอให้ฟาให้แฟนอะมีงานได้เยอะนะคะ แล้วเมื่อวานแฟนก็มาเล่าให้ฟังว่าเจ้านายจะขายรถเบนซ์ทางออนไลน์พี่ก็ดีใจเลยค่ะคำอธิษฐานเป็นจริงแล้วนะคะ เพราะพี่อธิษฐานจิตว่านะคะ บุญกุศลที่ทำในวันนี้หรือบุญใดๆที่ทำมาขอแบ่งบุญให้นะคะ เซลล์ที่บริษัทรถเบนซ์เราไม่พอแบ่งให้องค์พ่อพระพิฆเนศที่บริษัทรถเบนซ์ด้วย ให้รถเบนซ์ขายได้หนึ่งล้านคน <laughs> หนึ่งล้านคันด้วยเถอะเออ แล้วเงินที่แฟนเอามาให้เราจะเก็บไว้เอาไว้ลงทุนทำธุรกิจค่ะทุกคนคะขายสบู่ล้างหน้าจ้าพี่น้อง ถ้ารอบนี้ทำไม่ได้พี่ไม่ล้มเลิกเลยค่ะนะ อันดับแรกค่ะ พี่เป็นคนหนึ่งที่ขอพรองค์พ่อเนาะตอนที่ขายครีม ลงทุนห้าสิบกระปุก ขอพรท่านแล้วว่าขอให้ภายในหนึ่งเดือนเนี้ยหนูจะตั้งใจขายครีมห้าสิบกระปุก ขอให้หนูขายหมด แล้วพี่ก็ลุยตั้งใจขายเลยค่ะ แล้วก็หมดจริงๆค่ะนะคะ เจอใครก็แนะนำแม่งไปหมดเลยค่ะ ไม่ได้ขายทางออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ขายทั่วไปด้วยนะคะ เจอใครเป็นก็ถามขายให้เขาเลยนะ เออ ต่อมา ไปฉะเชิงเทราขายแอปเปิลดีท็อกโอ้กระวนกระวายค่ะ นะเขาลือกันว่าถ้าไปฉะเชิงเทราแล้วสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะก็ไปแล้วก็ทำตั้งใจทำก็สำเร็จตามเป้าจริงๆค่ะ พอมาถึงวันหนึ่งค่ะ มันมีโมเมนต์ที่แบบ คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนาะพี่น้องข้อยก็ขยันเฮ็ดแล้วก็ลงมือทำนะ แล้วก็ได้ ก็คือมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า ทุนเราขาดมืออะ แล้วเราก็พึ่งอาศัยแม่ทีมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ลงทุนให้ พอลงทุนให้แล้วก็ขายหมดก็เอาทุนคืนเขาคืนเขาก็คืนตรงเวลาตลอดนะ อ่ะ แล้วพอมีวันหนึ่งต้องกลับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ เล่าให้ฟัง กลับต่างจังหวัด แล้วทีนี้นะคะ เราก็เก็บเงินไว้นั่นแหละ กลับต่างจังหวัดไปงานของญาติเราค่ะ นะญาติพี่น้องเขาเสียเนาะพี่น้อง แล้วมาที่นี่นะเขาก็โทรมาทวงเงินแบบใจร้อนนะแม่เราก็เลยเว้ากันบ่ดีซี้จ้าพี่น้อง ก็เลยเลิกคุยกันแล้วก็เลิกขายเลยค่ะนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออ เราก็ไม่ได้ว่าเราจะโกงเขาซะเมื่อไหร่อะเราก็เก็บเงินไว้เราก็บอกว่าเรากลับต่างจังหวัดอยู่ พี่ก็พูดคำนี้แหละว่ากลัวไม่ได้เหรอว่าอย่างนี้ อ่ะนะคะ เพราะว่าเราอ่ะ ก็จะให้อยู่แล้ว <laughs> เออ เขาก็ใจร้อนมาเราก็ใจร้อนมาเห็นไหมพี่อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาทำงานร่วมกันน่ะ เราต้องเข้าใจซึ่งกันและกันด้วย ถ้าวันหนึ่งเราเห็น คิดแต่เรื่องเงินนำ การทำงานก็จะพัง ปกติเราทำงานดีมาก รักเขามาก เขาเรียกว่าพี่ที่ผ่านมาพี่รักคนอื่นมากเกินไปนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้รักเราจริงด้วยนะ แล้วทุ่มเทตั้งใจขายขายดีขายปังมากๆ นั่นแหละ วันนี้ถ้าเราจะทุ่มเทจริงๆอ่ะ พี่อยากจะให้ทุกคนทุ่มเทให้ตัวเองได้ดีกว่า พี่เป็นคนหนึ่งที่แบบทุ่มเทนะคะ ในการขายของอ่ะ มาเยอะมาก พอมาวันหนึ่งเรามาเรียนรู้เรื่องของการเป็นเจ้าของแบรนด์ได้อะ เราก็ไม่อยากจะไปทุ่มเทให้ใครแล้วเว้ย จะถูกจะผิดฉันก็จะไป ฉันจะเดิน ถ้าเดิน ฉันจะเดิน เดินด้วยทางของฉัน ว่าฉันก็เคยทำของฉันมาได้ จะรู้จริงไม่รู้จริงแม่งช่างมันกูรู้แค่นี้กูก็ทำได้ เพราะกูขายของกูมานาน อืม บอกกับตัวเองแบบเนี้ย แล้วก็เป็นคนจริงใจซื่อสัตย์ตลอดมาเลยนะ ไม่มี ไม่เคยโกงใครสักบาทเลยค่ะ ไม่เคยเอาเงินของใครมาโดยที่ไม่ทุจริตเลยค่ะ บ่เคยเด้อจ้ะพี่น้องนะ ข่อยขายของมาเด้อจ้ะ อ่ะ ลูกค้าเป็นคนมาซื้อเอง คันหัว เออ นั่นแหละ คนเราอ่ะพี่ พอพี่มาเจอคนสำเร็จก็ต้องขอบคุณคนสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าหนึ่งละ เราอ่ะ อย่าลืมคนที่เขาอ่ะ เดินเคียงข้างเรามาตั้งแต่ที่แรก ถ้าไม่มีคนเหล่านั้นน่ะ เราจะได้ถึงขนาดนี้ไหม เราจะส่ง เขาส่งเราไปถึงมีบ้าน มีรถ มีชีวิตที่ดี แต่พอวันหนึ่งอ่ะ คุณกลับลืมคนเหล่านั้นน่ะ ไม่เอาหรอกพี่นิดอะ เพราะที่ผ่านมามันก็มีโมเมนต์ที่เลิกทำ พอมาถึงวันนี้เราจะไม่ เราจะไม่เดินทางในการทำธุรกิจด้วยความโลภ เราจะเดินทางด้วยการที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นซะมากกว่า สังเกตไหมพี่เปลี่ยนคนละคนเลยนะ อ่ะ แต่ก่อนเราจะตั้งหน้าตั้งตาขายของหาตังค์มากๆเลย แต่วันนี้เราเน้นดีกว่า อยากจะให้ คน ขอบคุณที่เราได้ไปเจอคนสำเร็จในช่อง YouTube นี้ค่ะ เขาก็สอนเราในเรื่อง เขาก็สอนเขามาแบ่งปันเนาะ เขาจะเน้นช่วยให้ตัวแทนเหมือนไม่ขายฝันอ่ะ เขาขยันทำ เขาก็เป็นสมควรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไม่พอ เขา วันนี้เราจะเป็นผู้นำของคนอื่น หรือว่าเราจะขายของให้ได้ขายดีให้ปัง หรือทำธุรกิจตัวเองให้เจริญรุ่งเรือง สิ่งหนึ่งที่มันขาดไม่ได้คือความมั่นใจนะสำหรับตัวพี่ค่ะ ความมั่นใจอ่ะ มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำว่ามันต้องทำได้เว้ย มันมันดีสำหรับเรา มันก็ต้องดีสำหรับคนอื่น แต่พอมีคนมาบอกเราว่าของของเรามันไม่ดีอย่างเงี้ย เราก็ต้องเถียงให้ขาดใจเลยว่าเราของเรามันดีอ่ะ ใครไม่ทำฉันก็จะทำอ่ะ ฉันไม่ไปทำอย่างอื่นแล้ว ฉันจะทำของฉัน เรามีสิทธิ์เลือกที่เราจะกินอะไรก็ได้ เราจะทำของใครก็ได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่อยากให้ทุกคนดำเนินการทำธุรกิจหรือค้าขายหรือทำอะไรด้วยความรักค่ะ นะ ไม่โลภ ไม่อยากได้เงินใครพี่น้อง พี่รู้สึกเลยนะ ขายของออนไลน์มาเราไม่เคยอยากได้เงินใคร แต่เงินวิ่งไล่ล่าเราวิ่งมาหาเรามากมายเหลือเกิน เรายิ่งช่วยแก้ไขปัญหาให้เขามากเท่าไหร่อ่ะ เขายิ่งอยากจะเอาเงินมาให้เราอ่ะ ก็มองหน้าตัวเองแล้วมีความสุขค่ะนะคะ เพราะหน้ามันเด้ง <laughs> เออ ลองขอพรท่านดูนะคะ ขอในเรื่องอะไรสาธุขอให้ค้าขายดีขายหมดขายได้เดือนละเท่านั้นเท่านี้ แล้วก็ตั้งใจทำนะจ๊ะ นะ บ่แม่นขอพรแล้วก็อยู่ซื่อๆนะคะ ก็หาทางเฮ็ดหรือว่าว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดหยังอย่างเช่นพี่นิดเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่บ้าน แฟนให้เงินพี่ก็เก็บเงินไว้จ้ะ เก็บไว้เราก็สิเอาไว้ซื้อสบู่ล้างหน้า แล้วก็ไว้ซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นเราจั่งซี้จ้ะ เราก็อยากผอมอะค่ะนะ อยากสุขภาพดี อยากอยู่กับลูกโดนโดน เพิ่งมาฟื้น เพิ่งมาหายจ้ะพี่น้องนะ จากอาการที่เป็นเส้นประสาทอักเสบ แล้วก็เป็นรองช้ำ หายแล้วจ้ะ บ่เป็นแล้วนะคะ กินยาหมอหลายรอบแล้ว เพิ่นบอกให้เซาได้แล้วล่ะ <laughs> เออ ไม่ ไม่เอาพี่นิด ไม่คิดลบ คิดบวก เชื่อว่าสิ่งที่เราขอพรท่านคงให้เรา เราก็พยายามดูแลตัวเองอยู่ทุกวัน เราแบบก็ไปขอต่อชะตาชีวิตนี่แหละค่ะนะ ไปขอพรหลวงพ่อวัดสังกัจจายบ้างแหละ เพราะว่าเราเชื่อว่ามีพระพรหมนะคะ เขาเรียกว่าอะไร พระอินทร์ พระอินทร์ลงมาเพื่อไม่อยากมาเกิด แล้วก็ไปขอพรองค์พ่อพระสังกัจจาย หรือขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนี่แหละที่พี่นับถือ ก็หนูขอต่อชะตาชีวิตหนูอยากสุขภาพดี อาการที่หนูเป็นขอให้หนูหายเถอะ แล้วก็ถ้าแฟนหาเงินไม่ได้หนูจะเก็บเงินไว้ดูแลสุขภาพให้หนูสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง หนูจะหาทางหาอะไรมาดูแลตัวเองให้หนูผอมให้หนูสุขภาพดีในสิ่งที่หนูกำลังเป็นอยู่ ขอให้หนูหาย แล้วพี่ก็ไปเจอสมุดธรรมะ พี่ก็กินไข่ต้มทุกวัน พี่ก็กินกระชาย ตำกระชายกิน แต่มันก็ไม่ได้ว่าสะอาดหรือไม่สะอาดเราไม่สนใจหรอก เออ นะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ เวลาคนเราเนี่ยค่ะทุกคนคะ เวลาใครล้ม อย่าไปข้าม อย่าไปดูถูก อย่าไปนินทา อย่าไปว่าร้ายคนอื่นเขา หรือแม้กระทั่งตัวเองไม่อยากทำก็อย่าแบบ พี่เจอ พี่โดนนะ แต่เราก็ไม่สนใจแต่พี่ย้ายตัวเองเข้ามาทำคลิปข้างในนะอาจจะมุมไม่สวย เขาจะนอน แต่บางทีเราทำคลิปเขาไม่นอนด้วยซ้ำ นี่แหละคนเราบางทีอ่ะ ไม่ใช่ว่า เวลาจะทำอะไรอ่ะ มันจะราบเรียบราบรื่นซะทุกอย่าง ก็ต้องทำเป้าหมายของเราให้ได้ เราต้องยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ เริ่มต้นใหม่ๆ เราไม่รู้หรอก เราแอดลูกค้ามาทุกวันทุกวันเนี่ย ใครจะซื้อเรา จะมีใครบ้างที่เมตตาเรา เขาบ่ฮู้ดอก เราก็ต้องพยายามหาให้เจอแหละ เจอคนกว่าคนที่เขามีปัญหาจริงๆอ่ะ พี่พยายามไปติดตามคนสำเร็จไว้ว่าเขาหาลูกค้าหาตัวแทนแบบไหน ถึงมีคนมาซื้อเยอะๆอย่างนั้น แต่เราก็เคยขายของออนไลน์มาเหมือนกันนะ แต่เราก็ไม่เคยพลาดเรื่องการหาลูกค้าเลยนะ ก็ได้ตลอดนะ พูดถึงอ่ะ หนึ่งหลักขอพรระบุให้ชัดเจน บอกหนูไปเลยว่า <laughs> บอกหนูเจ้าหนูบริวารขององค์พ่อ ว่าเราต้องการประสบความสำเร็จแบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้กลับมาที่นี้เราจะทำบุญอยู่แถวบ้านนะก็ได้ อ่า แต่เราให้ระลึกถึงท่าน บางคนก็แบบเออถ้าหนูไม่กลับไปแก้ที่ที่นั่นล่ะ เอาแค่ขอพรไม่ต้องไปบนท่าน ขอพรองค์พ่อไม่ได้เป็นคนใจร้าย ขอพรถ้าสมมติว่าหนูทำได้หนูจะทำบุญให้หนูจะซื้อของมาไหว้อย่างนู้นอย่างนี้ แต่ถ้าหนูไม่กลับมาสมมติว่าไปฉะเชิงเทราใช่ไหมถ้าหนูไม่กลับไปถึงนู่น แต่หนูขอทำบุญให้องค์พ่อที่ที่ที่หนูอยู่ได้ไหม ท่านก็ confirm อยู่แล้ว บางคนวิตกกังวลต้องไปแก้ท่านถึงนู่นเลยอะไรเงี้ย เราก็เป็นคนไทยอย่าคิดมากมายทำที่ไหนก็ได้บุญหมดแหละนะคะ หรือไหว้ที่ห้องเลย กลางแจ้งแถวบ้านเลยก็ได้ แล้วก็ระลึกถึงองค์พ่อเชิญท่านมา ท่านก็มาแล้ว อืม พี่ก็จะระวังอย่างพี่ตัวเราเองอะ เราจะพยายามไม่ให้ตัวเองโกรธ ต้องยิ้มต้องหัวเราะต้องคิดดีพูดดีทำดีให้สำเร็จบอกตัวเอง <laughs> เพราะสันดานเก่าพี่นี่นะคะ เออ เขาเราเคยโมโหง่ายไงนะ ใครถ้าเราไม่ผิดเราจะไม่ยอมคนเลยนะคะ เออ ที่ผ่านมาจะเป็นแบบนั้นแต่เราจะไม่ว่า ขอบคุณค่ะ